นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมสามค่ำเดือนสาม ปีมะเสง วันนี้เป็นวันอุบาทหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดง สีเลือดหมู สีเลือดนก เสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำ สีม่วงแก่ สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดง หินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอถงและนอหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนคูก เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสามและเลขห้า Mindset วันนี้ สตีฟ จ็อบส์กล่าวไว้ว่า ถ้าเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักจริงๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาผลักดัน เพื่อให้เกิดความสำเร็จ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ